ผมถามนะครับอาจารย์ครับตั้งสติให้ดี ถ้าเกิด มีคนบางคน หรือลูกศิษย์ลูกหา มาบอกอาจารย์ว่าอยากให้อาจารย์ จัดชุมนุมกัน รวมกลุ่มให้มาใส่เสื้อเหลืองแล้วก็ออกมาสนับสนุนเหมือนกับบางที่ที่เขาทำออกมาสนับสนุนเห็นด้วยกับการปกครองมารวมตัวกันจัดเป็นงานอาจารย์จะทำไหม
อาจารย์อะห์มัด
ครับ
เดี๋ยวเราเราบอกอย่างนี้นะว่าเราเนี่ยเป็นองค์กร
ครับ อืม
องค์กรที่ถูกเรียกว่ามูลนิธิ
ครับ
ตามตราสารของมูลนิธิเนี่ยระบุไว้ชัดเจนอยู่แล้ว ว่ามูลนิธิเนี่ยจะต้องไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมือง เพราะงั้นอะไรที่เป็นประเด็นการเมืองจะใช้มูลนิธิเป็นเป็นเครื่องมือในทางการเมืองอันนี้มันทำไม่ได้อยู่แล้วในทางในทางกฎหมายนะ
ถ้าถ้าขึ้นชื่อว่าสำนักทำได้
มันทำไม่ได้อยู่แล้ว ไม่รู้
ผมถามผมถามอันนี้ผมถาม
ไม่ไม่รู้เขาว่าเขาอยู่ภายใต้กฎกฎอะไร
สำนักอนุรักษ์มรดกอิสลามอันนี้ทำได้เหรออาจารย์กำลังจะบอกงี้เหรอ
ไม่ไม่ใช่แต่เราเนี่ยมันเป็นมูลนิธิไง
หรือยังไง
มูลนิธิของเราเนี่ยมันมีมีตราสารและในตราสารระบุห้ามนะ
เออ โอเค เออ
ตรงนั้นถ้า
เราไม่ได้เราไม่ได้ไปสนับสนุนการเมืองอะไรนี่เขาจะบอกหรือเปล่า
เพราะงั้นถ้า ถ้าถ้าเราทำเนี่ย
เออเออ
มันผิดกฎหมาย
เออ
มันผิดกฎหมายตรงที่ ถ้าเป็นประเด็นการเมืองนะ
เราแสดงความรักนะ
อ่าแต่แต่เขาก็บอก
นี่แสดงความรักนะเขาบอก
แสดงความความ
ความรัก
จงรักภักดีแสดง
จงรักภักดี
อาจารย์อะห์มัด
อาจารย์จะทำไหม
เหมือนกับคนที่บอกว่ารักนบีแล้วก็แสดงความจงรักภักดีด้วยการจัด birthday ให้นบีเลย
อืมทำไม
เอ้าทำไม รักนบีแต่แทนที่จะปฏิบัติตามจะปฏิบัติตัวเป็นคนดีตามกรอบของศาสนาแต่รักนบีกลับไปจัด
อืม
birthday ให้นบี
อืม
เพราะงั้นมันก็เลยมีวิธีการเนี่ยรักนบีต้องอะไรนะ
อืม
รักนบีจัด birthday ให้นบี
อืม
แล้วก็ถ้าถ้ารัก อะไรนะสถาบัน
อืมสถาบัน
อารักสถาบันจะต้องทำไงต้องใส่เสื้อเหลืองเหรอ
อืม
เราไม่รักสิ มันไม่ใช่นะ
อ่า
สำหรับเราเนี่ยถามว่าเราเราให้ความเคารพรักสถาบันไหม
เราก็โอเคเราก็
สำสำหรับผมเนี่ย
เราก็สนับสนุน
ส่วนตัวโดยส่วนตัวอาจารย์อะห์มัดโดยส่วนตัวความคิดโดยส่วนตัวเนี่ยระหว่างคำว่าสถาบันกับองค์พระมหากษัตริย์อันนี้คนละคนละประเด็นกันนะ
อืม
ต้องแยกให้ออกเพราะว่าสถาบันกษัตริย์เนี่ยคงอยู่กับประเทศไทยเนี่ยมานานแล้ว
อืม
ถ้าในกรุงรัตนโกสินทร์นี่ ก็ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าแล้วก็สิบณณปัจจุบันสถาบันกษัตริย์นะยังอยู่แต่องค์พระมหากษัตริย์นะจะเปลี่ยนไปเมื่อเสด็จสวรรคตก็องค์ใหม่ก็จะมาเสด็จสวรรคตองค์ใหม่ก็จะมาเพราะงั้นเราเราไม่ได้พูดถึงองค์พระมหากษัตริย์แต่เราพูดถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ว่าปัจจุบันเนี่ยสถาบันพระมหากษัตริย์ยังมีความจำเป็นสำหรับในบ้านนี้เมืองนี้อยู่ไหม
เปลี่ยนอ่าอ่า อืม อืม
เราต้องมองนะอาจารย์อะห์มัดเราต้องมองการเมืองในในให้ให้รอบให้รอบว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ครับ
กับโลกนี้
ครับ
และสถาบันพระมหากษัตริย์ยังมีความจำเป็น ที่จะใช้เป็นเกราะ เป็นเป็นเป็นโล่เป็นกำบัง ในการถูกรุกรานแทรกแซงจากต่างชาติไหม และในประเทศอื่นๆที่เขาโดนล้างความคิดโดนปฏิวัติหรือโดนอะไรถ้าเปลี่ยนเป็นระบอบประธานาธิบดีแล้วมันจะมีผลดีผลเสียอย่างไรไหมมันจะโดนแทรกแซงชาวต่างชาติจะแทรกแซงไหมและคนของชาวต่างชาติจะส่งตัวแทนของแต่ละคนเข้ามาแทรกแซงไหมหรือที่มีเป็นอยู่ทุกวันนี้มีเบื้องหน้าเบื้องหลังมีการแทรกแซงจากต่างชาติไหมอะไรไหมมันเป็นประเด็นที่จะต้องมองให้มองมองให้รอบคอบหน่อย
คือคือคืออาจารย์ ที่ที่ที่ผมพูดตรงนี้อาจารย์
ครับ
โอเคผมเข้าใจที่อาจารย์พูดนะแต่ผมกำลังจะบอกว่า เอ่อถ้ามีองค์กรศาสนาองค์กรหนึ่งที่ออกมาจัดงานอย่างนี้ชุมนุมคนใส่เสื้อเหลืองกันเฮมาเฮมามาอะไรต่ออะไรเนี่ย
ครับ เราต้องยอมรับความจริงว่าในองค์กรหนึ่งเนี่ยมีคนหลายความคิดในเรื่องของการเมือง
ถูกต้อง
ต่างความคิดแม้
แม่ของเรายังมีแหละลูกศิษย์เรา
แม้กระทั่งของเราเนี่ย
อ่า
มีทั้งเห็นด้วยไม่เห็นด้วย
อ่า
มีต่างความคิดเพราะงั้นคนในองค์กรเนี่ยมีมีมีต่างความคิดแต่เราเนี่ยถามว่าเราทำไงที่ผ่านมาเนี่ยในในในองค์กรของเรามีทั้งคนที่เป็นเสื้อเหลืองและเสื้อแดง แต่เราก็ต้องพยายามคอยคุมให้ทั้งสองกลุ่มเนี่ยไม่เลยกติกาของศาสนา
อืม
คุณอาจจะแสดงความคิดเห็นด้วยไม่เห็นด้วยแต่แต่อย่าเลยศาสนานะ
มีวิพากษ์วิจารณ์ทีเถียงกันก็มี
อ่าเรา
เราต้องลงไปห้ามทัพให้ใจเย็นๆใจเย็น
เราก็ต้องคอยคุมใช่ไหม
โดยเอาหลักการไปว่านี่นะอย่างนี้นะที่ถูกต้องมันเป็นอย่างนี้
ใช่ ใช่เรายืนบนหลักการแต่ถ้าเราเอียงไปทางด้านหนึ่งทางด้านใดโดยไม่ได้ใช้หลักการของศาสนาเราคุมไม่อยู่
ครับ คุมไม่อยู่เขาก็จะมองแล้วเนี่ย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 
เพราะเพราะอะไรอ่ะเพราะ นี่มวลชนนี่ก็มวลชนและถ้าเราไปเอาใจมวลชนนี้มวลชนนี้อ่ะแล้วถ้าเราเอาใจมวลชนนี้มวล มันมันจะเกิดปัญหาภายในของเรากันเอง
ใช่
ใช่ไหมล่ะเพราะงั้นเราควบคุมมวลชนทั้งสองฝ่ายทั้งสองแนวความคิดด้วยคำสอนของศาสนาเอ้ยอย่าเลยธงเอ้ยอย่าเลยกรอบ
อย่าฝั่งนี้ก็อย่าเลยธง
เพราะงั้นเขาทำไมเขาถึงยอมล่ะทั้งทั้งที่เราไม่มีอำนาจไม่มีบทบาทอะไรเขายอมให้คำสอนของศาสนาเป็นใหญ่
เป็นใหญ่
นี่เพราะต่างฝ่ายต่างยอมให้คำสอนทั้งนั้นเพราะงั้นถ้าสมมุติว่าองค์กรเราจะจัด มันไปค้านกับความรู้สึกของคนในองค์กรแล้วมันไม่ใช่เรื่องของศาสนานะ
อ่าอ่า
ไปค้านความรู้สึกขององค์กรนั่นคือการสร้าง ความลำบากให้กับองค์กรของตนเอง
ครับ
คนในองค์กรที่ไม่เห็นด้วยก็จะก่นด่า
อืม
และคนต่างศาสนิกที่ไม่เห็นด้วยก็จะด่า
อืม
ถ้าเป็นองค์กรนำสำหรับมุสลิมเวลาเขาด่าเนี่ยมันโดนมุสลิมทั้งหมดแหละ
ใช่เขาเหมาหมดแหละเขาก็ถือว่าโอ้นี่สงสัยมุสลิมเป็นอย่างนี้ทั้งหมด
อ่าใช่ไหมมันมันโดนไปด้วย
นะครับก็ ครับวันนี้พี่น้องครับแหมเป็นประเด็นที่เป็นความรู้นะครับอย่างไรก็ตามทุกสิ่งทุกอย่างต้องกลับไปหากุรอานและก็หะดีษนั่นคือทางรอดที่นบีบอกไว้คงฝากไว้แต่เพียงเท่านี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์